การเขียนก็คือการถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิด และความต้องการของบุคคลออกมาเป็นตัวอักษร เพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจค่ะ ต่อไปนะคะ การเขียนเรื่องตามจินตนาการและสร้างสรรค์ เป็นการเขียนที่เกิดจากความคิดสร้างสรรค์ ผสมผสานกับประสบการณ์ ความรู้สึกและอารมณ์ ซึ่งผู้เขียนสามารถแสดงออกในรูปแบบของงานประพันธ์ ที่ใช้ถ้อยคำสละสลวย ประทับใจผู้อ่าน ผู้ฟัง และให้ความรู้สึกทางจรรโลงใจ หรือความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราก็มาดูซิว่าลักษณะของผู้เขียนเนี่ยจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกผู้เขียนเนี่ยนับเป็นองค์ประกอบสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดของผู้เขียนเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เกิดการเขียนขึ้นค่ะ ข้อต่อไปนะ เราก็ต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็มีความรอบรู้ เพราะความรู้เปรียบเสมือนวัตถุดิบของเรานั่นเองนะคะ หัวข้อต่อไปเลือกเนื้อหาและใช้ภาษาได้ถูกต้อง และเหมาะสมตามหลักการใช้ภาษา หลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่ทำให้ผู้อื่นหรือตัวเราเองเดือดร้อนนะคะ ลักษณะท่าทางก็เช่นเดียวกันค่ะ ท่าทางในการนั่ง การวางมือ การจับปากกา ดินสอ ผู้เขียนก็ต้องเข้าใจและปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะคะ และที่สำคัญเลย การเขียนเนี่ยเราก็ต้องดูที่ลายมือของผู้เขียน เขียนให้ถูกต้องและเป็นระเบียบ เรียบร้อย สะอาด และชัดเจนด้วยค่ะ ผลงานของเราจะได้ออกมาดูดีด้วย และชัดเจนด้วยนะคะ